โอเค คลิปนี้ก็จะเป็นการ สรุปคร่าวๆแล้วกันว่าในวันที่ สิบแปด มีนาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้นะ หลังจะเปิดตอนบ่ายสามจะมีอะไรบ้าง แต่ผมบอกว่าเลทสักหน่อยแล้วกัน อาจจะเป็นเปิด สี่โมง ห้าโมง เพราะว่าแคมเปญน่าจะใหญ่อยู่ อย่างแรกเลยคือที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย มันเป็นแคมเปญมหกรรม หุ่นที่ผนึกกำลังได้ เออ หุ่นที่ผนึกกำลังในที่นี้คือหุ่นที่สามารถรวมร่างกันได้ ที่เคยเข้าตู้นะ ก็จะมีสองคน สองตู้ สอง สองเครื่อง เออ เริ่มมึนแล้วแป๊บนึง สองเครื่องแหละ ก็คือ God Rebellion แล้วก็ ซี แอล ที Gear ซี แอล ที Gear เนี่ยเคยมาตอน collabo ของภาคโรเซ่ ก็คือช่วงอนิเมะจบปุ๊บ collabo ปั๊บเลย แล้วก็จะมี อ่า God Rebellion มาตอนครบรอบเกม ครบรอบเกม สองจุดห้า ปี ซึ่งผมก็เคยทำพวก อธิบายแล้วล่ะ ว่ามันดียังไง แต่ตัวใหม่เนี่ย ตัวใหม่แกะกล่องก็คือตัวของ Lancelot Hegel Air Cavalry ซึ่งเกิดจากการรวมร่างทั้งสองเครื่องด้วยกัน ก็คือตัวของ อ่ะ เลออนฮาร์ทที่ขับ Blood Frost อ่ะ เดี๋ยวผมโชว์หุ่นให้ดู นี่คือ เลออนฮาร์ทที่เป็นสี่ดาว เป็นประเภท Knight หรือตัวม้า ตัวผลิตแต้ม แจกแต้ม หรือกิมมิคเกี่ยวกับแต้มทั้งหลายนะครับ แล้วก็จะมีการแถมหุ่นอย่างแบบฟอสด้วย ถ้าสุ่มได้นะ ย้ำว่าสุ่มได้ นะครับ แล้วก็ ตัวข้างตู้เนี่ยจะเป็นออริน อ่า ตัวที่มันขับหุ่นไฮเกลนั่นแหละ เป็นตัวเก่า ซึ่งถ้าเกิดใครเคยสุ่มมาแล้วอ่ะ จะได้เปรียบหน่อย แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้สุ่มแบบผมเนี่ย อาจจะต้องสุ่มหาทั้งสองตัว ถ้าเป็น ไอ ดี ผู้เล่นมือใหม่ก็อาจจะไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าถ้าเป็น ไอ ดี ที่เล่นมานานแล้วเนี่ย ก็อาจจะคิดหนักหน่อย เพราะว่ามีสิทธิ์ต้องล้างตู้ โดยใช้ หกหมื่น เพชร ผมว่ามันมีโอกาสที่มันจะไม่ได้เลยก็ได้ หกหมื่น เพชร หรืออาจจะได้ตัวใดตัวหนึ่ง แล้วไปแลกอีกเครื่องหนึ่งจาก หกหมื่น เพชรเนี่ยแหละ สองร้อยโลอ่ะ เออ ไปแลกอีกตัวหนึ่งได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ว่ากันไปเนาะ ซึ่ง จากประสบการณ์การรีไอดีของผม ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการล้างตู้ส่วนใหญ่นะครับ ก็เพราะงั้นเนี่ย ถ้าเกิดใครคิดว่า เออ อยากลองบลัดฟอสกับ ไอ ไฮเกลมารวมร่าง ผมแนะนำอีกวิธีหนึ่งคือ รอช่วง แคมเปญเนี้ยผ่านไปก่อน เพราะว่า ไม่ต้องรอผ่านก็ได้ คือพอแผ่มาปุ๊บ ไอแบบฟอสเนี่ย มันจะเข้า shop เพราะว่า มันไม่ใช่หุ่น limit ทั้งคู่ไม่ใช่ limit นะ มันเป็นตัวละครตามเนื้อเรื่อง เพราะงั้นเนี่ย นี่คือหุ่นรวมร่างตัวแรกที่ ไม่ limit เพราะปกติแล้วหุ่นที่รวมร่างกันได้อะมันจะ limit ส่วนใหญ่ไง อย่างเช่น ซี โอ ที เกียเนี่ยมันเป็นตัว collabo ส่วน God Rebellion เนี่ยมันเป็นตัว limit event ครบรอบเกม สองจุดห้า ปี แต่เนี้ยมันเป็นตัวหุ่นรวมร่างตัวเครื่องแรกของเนื้อเรื่อง ที่ไม่ใช่ limit กาชา ย้ำมันไม่ใช่ limit กาชา ก็คือถ้าเกิดใครอยากได้แค่เครื่องอ่ะ ก็ไปซื้อผ่าน shop ซื้อหุ่นได้เลย แต่ถ้าเกิดอยากได้ตัวนักบินด้วยแบบเลออนเอามา support อะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องสุ่มหา เออ เพราะส่วนใหญ่แล้วไอ้ตัวหุ่นรวมร่างส่วนใหญ่อะนักบินอีกคนนึงอ่ะมันจะเป็นตัว support เออ เพราะงั้นต้องดูอีกทีนึงเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่า skill มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีข้างตู้เป็นตู้ A เนาะ ก็คือ ซี โอ ที เกียไม่ต้องเล่าสรรพคุณเยอะ แอชกับโรเซ่คือเก่งทั้งคู่แหละ โรเซ่จะเก่งเรื่อง sup sup เรื่องแต้มอ่ะ แล้วก็มี sup เรื่องต่างๆเนาะ แต่ส่วนมากก็คือเอามา support แอชนั่นแหละ ส่วนแอชเนี่ยเป็น damage ที่เรียกว่าครบเครื่องและจัดจ้าน เพราะว่าตีแรงตีติด crit เมื่อถูกบล็อก ขับ ซี โอ ที เกียปุ๊บ เรียกได้ว่าคุณเล่นผ่านในเรื่องแบบชิวๆเลยอ่ะ อ่ะปลด stealth ได้เดินช้าลง ทำให้ศัตรูโดนตีแรงขึ้น ครบเครื่อง แล้วตีบนตีล่างได้ ตีบนตีล่างในที่นี้คือ สามารถตีศัตรูยานบินได้ แล้วก็ตีพวก Nightmare ภาคพื้นดินได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีบล็อกศัตรูที่ขวางทางได้ เออ มันบล็อกได้อะ ข้อดีของหุ่นรวมร่างคือประมาณนี้แหละ แล้วก็มีตู้ God Rebellion โอ้ ถ้าใครอยากเบียวเนี่ย นี่คือโอกาสแล้ว ตู้ God Rebellion ถึงแม้ว่าสรรพคุณของ God Rebellion เนี่ย อาจจะดูด้อยกว่า ซี โอ ที เกียนิดหน่อยสำหรับผมนะ เพราะว่า ซี โอ ที เกียมันครบเครื่องกว่าในหลายๆคอนเทนต์ แต่ ซี โอ ที เกียเนี่ยมันจะเล่นได้ทุกคอนเทนต์แหละ แต่ว่าตัว God Rebellion เนี่ยมันจะมีบทบาทเรื่องตีบอสมากกว่า เพราะว่าทักษะหุ่นของมันอ่ะคือการตีทะลุ buff defense ได้ เออ buff ป้องกันทุกอย่างตีทะลุได้หมด เออ แล้วบวกกับพวก skill ของซูซาคุ จี อาร์ หรือซูซาคุ God Rebellion ซูซาคุ Super Black Knight แล้วแต่คนจะเรียกแล้วกัน มันเป็น skill ที่มันต้องเน้นใช้เลือดให้ให้ลดน้อยที่สุดเพื่อเอา skill มันมาใช้อ่ะ มันก็เลยอาจจะดูใช้ยากนิดหนึ่งเพราะว่าตัวหุ่นมันก็เน้นฮิวเลือด แล้วเราเล่นเล่นทีมเน้นฮิวเลือด มันก็มีโอกาสลดเลือดน้อยกว่าเดิมอีก ไม่รู้แอบ nerf แอบ nerf ด้วยหรือเปล่า เพราะว่าตอนหลังผมไม่ค่อยได้ใช้ระเบิดแล้วอะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะผมไปอัพรูรุสตันด้วยมั้งเออ ถ้าไม่ได้อัพรูรุสตันก็อาจจะระเบิดได้อยู่ เออ แล้วแต่นะ แล้วแต่คนจะใช้เทคนิคว่าว่ากันไป โอเค โอเค เรามาพูดถึงอีเวนต์บอสกิลกันดีกว่า อีเวนต์บอสกิล หรืออีเวนต์การุราไนท์แมร์ครั้งที่ยี่สิบสี่ ครั้งที่แล้วอ่ะเราได้หุ่นเทพมาอย่างบัตรันดูเนาะเป็นหุ่นแมงป่องยักษ์แต่ครั้งนี้เนี่ยไม่รู้ตัว ทีมงานเนี่ยเขาคิดว่า เออ มึงได้ตัวแจกโหดๆไปแล้ว ครั้งนี้มึงเอาตัวแจกแบบ อ่า ผมไม่แน่ใจว่ามันจะใช้งานได้ไหมนะ คือมันเป็นหุ่นเฮลิ มันจะไม่เรียกว่าหุ่นไม่ได้ดิ มันคือยานเฮลิคอปเตอร์ของราชอาณาจักรจีนสถานที่มีชื่อว่าโวกี้
Helikopter, helikopter.
โวกี้อ่ะโวกิโวกี้แล้วแต่คนจะอ่านแล้วกัน มันโผล่ในหนังโรงแหละ นิดนึงมั้ง เท่าที่ผมไปดูภาพคร่าวๆมานะ มันโผล่มานิดเดียวจริงๆ แล้วมันเอามาเป็นบอสกิลเนี่ยนะ